เคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมเสื้อผ้า 20%ในตู้ คือชุดที่คุณใส่บ่อยที่สุด หรือทำไมเพื่อนสนิท 20%คือคนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุด ปรากฏการณ์นี้มีชื่อเรียกว่ากฎ 80-20 และมันกำลังเกิดขึ้นกับงานของคุณอยู่ครับ ในโลกที่เชิดชูความขยัน และยกย่องการทำงานหนัก เราต่างถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กด้วยสมการที่ดูเหมือนจะถูกต้องและสมเหตุสมผลที่สุด นั่นคือ ยิ่งใส่แรงเข้าไปมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งได้ผลลัพธ์กลับมามากเท่านั้น ถ้าอยากได้เกรดที่ดีขึ้น ก็ต้องอ่านหนังสือมากขึ้นหลายชั่วโมง ถ้าอยากได้เงินเดือนเพิ่ม ก็ต้องทำงานล่วงเวลามากขึ้น ถ้าอยากประสบความสำเร็จก็ต้องทุ่มเททำทุกอย่างให้มากขึ้น มากขึ้น และมากขึ้นไปอีก เราต่างตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของความเชื่อที่ว่า ทุกชั่วโมงการทำงานมีค่าเท่ากัน ทุกภารกิจในรายการที่ต้องทำมีความสำคัญเท่าเทียมกัน และหนทางเดียวที่จะก้าวไปข้างหน้า คือการทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เสร็จสิ้น แต่ถ้าผมจะบอกคุณว่า ความเชื่อที่เรายึดถือกันมาตลอดชีวิตนี้ อาจจะเป็นความเข้าใจผิดที่ใหญ่หลวงที่สุด ถ้าผมจะบอกคุณว่ากฎของจักรวาลไม่ได้ทำงานแบบเส้นตรงอย่างเราคิด และในความเป็นจริงแล้ว กิจกรรมส่วนใหญ่ที่เราทำในแต่ละวันนั้น แทบไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรที่สำคัญเลย เรากำลังสูญเสียพลังงาน เวลาและชีวิตของเราไปกับสิ่งที่ไร้สาระ ในขณะที่ผลลัพธ์ส่วนใหญ่ที่เราต้องการนั้น ซ่อนอยู่ในการกระทำเพียงไม่กี่อย่างที่เรามักจะมองข้ามไป นี่คือแนวคิดที่จะปลดปล่อยคุณจากพันธนาการของความยุ่งเหยิง คือแผนที่ที่จะนำทางคุณออกจากป่าแห่งความสับสนวุ่นวาย ไปสู่ดินแดนแห่งความชัดเจน และประสิทธิผลที่แท้จริง มันคือรหัสลับของธรรมชาติที่ซ่อนอยู่รอบตัวเรามาโดยตลอด และมันมีชื่อว่า หลักการพาเรโต หรือที่รู้จักกันดีในชื่อกฎ 80 เรื่องราวของกฎนี้ต้องย้อนกลับไปในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ณ ประเทศอิตาลี นักเศรษฐศาสตร์ผู้หนึ่งนามว่าวิลเฟรโด พาเรโต ได้ทำการสังเกตการณ์ที่น่าสนใจ เขาพบว่าที่ดินกว่า 80%ในอิตาลีนั้น ถูกครอบครองโดยประชากรเพียงแค่ 20%เท่านั้น ในตอนแรกเขาอาจจะคิดว่ามันเป็นเพียงแค่เรื่องบังเอิญ แต่ด้วยความเป็นนักสังเกต เขาจึงได้ลองมองหาความไม่สมดุลนี้ในสิ่งอื่น ๆ รอบตัว และเขาก็ต้องประหลาดใจเมื่อพบว่ามันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาพบว่าผลผลิตถั่วลันเตา 80%ในสวนของเขามาจากฝักถั่วเพียงแค่ 20%เท่านั้น จากการค้นพบเล็กๆ ในสวนหลังบ้านนี้เอง ได้นำไปสู่การค้นพบหลักการสากลที่ทรงพลังอย่างมหาศาล หลักการพาเรโตหรือกฎ 80-20 ไม่ใช่กฎทางคณิตศาสตร์ที่ตายตัว แต่เป็นกฎแห่งความไม่สมดุลที่เกิดขึ้นในธรรมชาติและสังคม มันระบุว่าโดยส่วนใหญ่แล้วผลลัพธ์ประมาณ 80%มักจะเกิดจากสาเหตุเพียงแค่ 20%เท่านั้น ลองมองไปรอบๆตัวคุณสิครับ แล้วคุณจะเริ่มเห็นความจริงข้อนี้ปรากฏอยู่ทุกหนทุกแห่ง ในทางธุรกิจ ผลกำไร 80%ของบริษัท มักจะมาจากลูกค้าเพียงแค่ 20%คำร้องเรียน 80%ก็มักจะมาจากปัญหาของผลิตภัณฑ์เพียง 20%เช่นกัน ในชีวิตส่วนตัวของคุณ ลองเปิดตู้เสื้อผ้าดูสิครับ คุณจะพบว่าคุณใส่เสื้อผ้าตัวโปรดเพียง 20%ของทั้งหมด แต่กลับใส่มันบ่อยถึง 80%ของเวลาทั้งหมด ในวงสังคมของคุณ เวลาคุณภาพที่คุณใช้แล้วมีความสุขจริง ๆ 80%ก็มักจะมาจากการใช้เวลากับเพื่อนหรือครอบครัวสนิทเพียง 20%ของคนทั้งหมดที่คุณรู้จัก และที่สำคัญที่สุดในบริบทของการทำงานของเราในวันนี้ 80%ของผลลัพธ์ที่สำคัญ และสร้างผลกระทบอย่างแท้จริงนั้น ก็มักจะมาจากกิจกรรม หรืองานเพียงแค่ 20%ที่คุณทำในแต่ละสัปดาห์เท่านั้นเอง ซึ่งหมายความว่างานอีก 80%ที่เหลือ ที่ทำให้คุณยุ่งวุ่นวายและเหนื่อยล้าตลอดทั้งวันนั้น แท้จริงแล้วมันสร้างผลลัพธ์ที่มีความหมายเพียงแค่ 20%เท่านั้น ริชาร์ด คอส นักเขียนและนักลงทุนชื่อดัง คือบุคคลที่ได้นำหลักการพาเรโตนี้มาขยายความและเผยแพร่ให้คนทั่วโลกได้เข้าใจ ในฐานะเครื่องมือสำหรับการพัฒนาชีวิตและธุรกิจ ในหนังสือคลาสสิกของเขาที่ชื่อว่า The 80-20 Principle: The Secret to Achieving More with Less หรือหลักการ 80-20 ความลับสู่ความสำเร็จที่มากกว่าโดยใช้น้อยกว่า คอชได้ชี้ให้เห็นว่า เราส่วนใหญ่ใช้ชีวิตและทำงานด้วยวิธีคิดแบบ 50-50 ซึ่งเป็นความเชื่อที่ผิดๆว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีความสำคัญเท่ากัน แต่คนที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงนั้น พวกเขาใช้ชีวิตด้วยวิธีคิดแบบ 80-20 หัวใจสำคัญของปรัชญา 80-20 คือการเลิกพยายามทำทุกอย่างให้ดีเท่ากันหมด แต่ให้มุ่งเน้นไปที่การค้นหาว่าอะไรคือ 20%ที่สำคัญที่สุด หรือ the vital few ของเรา แล้วทุ่มเทเวลา พลังงาน และทรัพยากร ส่วนใหญ่ของเราไปกับสิ่งนั้นอย่างเต็มที่ ในขณะเดียวกัน เราต้องเรียนรู้ที่จะลด ละ หรือเลิกทำ 80%ที่เหลือ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สำคัญ หรือ the trivial many ให้ได้มากที่สุด มันคือการเปลี่ยนจากการทำงานหนัก ไปสู่การทำงานฉลาด คือการเลือกที่จะทำน้อยลง แต่เป็นน้อยลงในสิ่งที่ถูกต้อง ซึ่งจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่มากขึ้นอย่างมหาศาล แล้วเราจะเริ่มต้นค้นหา 20%ที่สำคัญที่สุดในชีวิตและการทำงานของเราได้อย่างไร มันเริ่มต้นจากการวิเคราะห์อย่างซื่อสัตย์และกล้าหาญที่จะยอมรับความจริง ให้คุณลองใช้เวลาสักครู่ในสุดสัปดาห์นี้ทำการวิเคราะห์ 80-20 กับการทำงานของคุณ ลอง list กิจกรรมและภารกิจหลักๆ ทั้งหมดที่คุณทำตลอดเดือนที่ผ่านมาลงบนกระดาษ จากนั้นให้คุณลองถามตัวเองว่า ในบรรดางานทั้งหมดนี้ มีงานชิ้นไหนบ้างที่ส่งผลกระทบมากที่สุด มีงานชิ้นไหนที่ทำให้คุณได้รับคำชมจากหัวหน้าหรือลูกค้า มีงานชิ้นไหนที่สร้างรายได้ หรือความก้าวหน้าที่สำคัญให้กับองค์กร ให้คุณลองวงกลมงานเหล่านั้นไว้ ผมเชื่อว่าคุณจะพบว่างานที่สร้างผลกระทบจริง ๆ นั้นมีอยู่เพียงไม่กี่อย่าง และนั่นคือ 20%ของคุณ ในทางกลับกัน ให้คุณลองดูว่ากิจกรรมไหนที่กินเวลาของคุณไปมากที่สุด แต่กลับไม่ได้สร้างผลลัพธ์อะไรที่สำคัญเลย การประชุมที่ยืดเยื้อและไร้ทิศทาง การตอบอีเมลที่ไม่เร่งด่วน หรือการทำงานเอกสารหยุมหยิน เหล่านี้คือ 80%ที่คอยสูบพลังชีวิตของคุณไป เมื่อคุณเห็นภาพนี้ชัดเจนแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ คุณจะทำอย่างไรที่จะได้ใช้เวลากับ 20%นั้นให้มากขึ้น และคุณจะทำอย่างไรที่จะลดเวลาของ 80%ที่เหลือลง บางทีคุณอาจจะต้องเรียนรู้ที่จะปฏิเสธการประชุมที่ไม่จำเป็น บางทีคุณอาจจะต้องมอบหมายงานบางอย่างให้คนอื่นทำ หรือบางทีคุณอาจจะต้องยอมรับว่างานบางอย่างนั้นไม่จำเป็นต้องทำให้สมบูรณ์แบบ 100%ก็ได้ นี่คือการปลดแอกตัวเองออกจากความรู้สึกผิดของรายการที่ต้องทำที่ยาวเป็นหางว่าว มันคือการอนุญาตให้ตัวเองได้โฟกัสในสิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริง หนึ่งในตัวอย่างที่ทรงพลังที่สุดของการนำหลักการ 80-20 มาใช้ พลิกชะตาขององค์กร คือเรื่องราวการกลับมาของสตีฟ จ็อบส์ที่บริษัท Apple ในปีคศ 1997 ในช่วงเวลานั้น Apple กำลังอยู่ในภาวะใกล้ล้มละลาย บริษัทมีผลิตภัณฑ์วางขายในตลาดมากมายหลายสิบรุ่น ตั้งแต่คอมพิวเตอร์ Macintosh หลายหลายเวอร์ชัน เครื่องพิมพ์ สแกนเนอร์ ไปจนถึงเครื่องเล่นเกม มันคือความสับสนวุ่นวายของผลิตภัณฑ์ 80%ที่ไม่มีความโดดเด่น และต่างก็แย่งชิงทรัพยากรของกันและกันเอง เมื่อสตีฟ จ็อบส์กลับเข้ามาบริหารอีกครั้ง สิ่งแรก ๆ ที่เขาทำคือการเรียกประชุมผู้บริหารระดับสูงเพื่อทบทวนกลยุทธ์ด้านผลิตภัณฑ์ ในระหว่างการประชุมที่กำลังถกเถียงกันอย่างเคร่งเครียดนั้น จ็อบส์ได้เดินไปที่ไวท์บอร์ด แล้วขีดเส้นแบ่งกระดานออกเป็น 4 ช่องอย่างเรียบง่าย เขากำหนดให้2ช่องบนเป็นตลาดสำหรับผู้บริโภคทั่วไป และตลาดสำหรับมืออาชีพ และกำหนดให้2แถวด้านข้าง เป็นคอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะและแบบพกพา
จากนั้นเขาก็ประกาศวิสัยทัศน์ที่ทำให้ทุกคนในห้องต้องตกตะลึงว่า นี่คือผลิตภัณฑ์ใหม่ทั้งหมดของเรา เราจะทำแค่ 4 อย่างนี้เท่านั้น แล้วเราจะทำให้มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด
ในชั่วข้ามคืน สตีฟ จ็อบส์ได้สั่งยกเลิกผลิตภัณฑ์กว่า 70%ของบริษัททิ้งไป เขาได้ทำการค้นหา 20%ที่สำคัญที่สุดของ Apple ซึ่งก็คือคอมพิวเตอร์ 4 ประเภทนี้ และทุ่มเททรัพยากร วิศวกร และนักการตลาดทั้งหมดของบริษัทไปกับผลิตภัณฑ์เพียง 4 อย่างนี้เท่านั้น ผลลัพธ์ที่ได้คือการถือกำเนิดขึ้นของ iMac ที่ปฏิวัติวงการดีไซน์คอมพิวเตอร์ และเป็นจุดเริ่มต้นที่นำไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของ iPod iPhone และ iPad ในเวลาต่อมา การตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวของจ็อบส์คือบทเรียนที่ชัดเจนว่า การโฟกัสไปที่สิ่งสำคัญเพียงไม่กี่อย่างนั้นทรงพลังกว่าการพยายามทำทุกอย่างให้ดีพร้อมกันอย่างเทียบไม่ติด เรื่องราวของสตีฟ จ็อบส์และหลักการ 80-20 คือเครื่องเตือนใจให้เรากลับมาทบทวนชีวิตของเราเอง เรากำลังใช้เวลาและพลังงานอันมีค่าของเราไปกับอะไร เรากำลังยุ่งอยู่กับการดูแลสวนถั่วลันเตาทั้งหมด หรือเรากำลังมุ่งเน้นไปที่การดูแลฝักถั่ว 20%ที่จะให้ผลผลิตส่วนใหญ่กับเรา เรากำลังพยายามเอาใจลูกค้าทุกคน หรือเรากำลังดูแลลูกค้า 20%ที่ดีที่สุดของเราอย่างสุดความสามารถ เรากำลังพยายามทำทุกอย่างในรายการที่ต้องทำ หรือเรากำลังทุ่มเทกับงาน 20%ที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด การยอมรับและนำหลักการ 80-20 มาใช้ในชีวิต คือการปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ มันคือการอนุญาตให้ตัวเองได้พูดคำว่าไม่กับสิ่งที่ไม่สำคัญ เพื่อที่จะได้พูดคำว่าใช่กับสิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริงได้อย่างเต็มหัวใจ มันคือการเปลี่ยนจากการเป็นคนที่ทำงานหนักอย่างเหนื่อยล้า ไปสู่การเป็นคนที่ทำงานฉลาดอย่างมีกลยุทธ์และมีความสุข หยุดพยายามทำทุกอย่างให้เสร็จสิ้น แล้วเริ่มทำในสิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริงให้เริ่มต้น แล้วคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง ฟังแกะหนังสือจบแล้ว ถ้าชอบ กดไลค์ กดติดตาม ง่ายๆ แค่นี้ ช่องแกะหนังสือของเราจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆ ให้คุณผู้ฟังอีกครับ